สิไปล่าชะโดครับมื้อนี้ พี่น้องลวกจิ้ม เนื้อมันเด้งครับพี่น้อง นี่ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเนี่ยได้จานหนึ่งแล้วครับเนี่ย
เนื้อมันจะนุ่มนิ่ม แล้วก็ แน่น
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มื้อนี้ครับสิไปด่าล่าชะโดครับมื้อนี้สิไปล่าชะโดเบิ้งครับเบ็ดครับเดี๋ยวไปพอกันอยู่แล้วครับมองล่าชะโดครับมื้อนี้ล่าชะโดมาไอ้ลวกจิ้มครับพี่น้องสิไปล่าชะโดครับมื้อนี้ เอาง่ายๆครับขันบ่ได้10 โลครับ
หัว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 ระวังหัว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 เออระวังหัวเนี่ย
โอ้โห ไปหาขวบ ขันบ่ได้10 โลครับพี่น้อง
เออหัวนั่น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 เอาจังได
สี่ บ่ขี่สามมือ นี่มือนี้เจ้า10 โลครับล่า10 โลเลย โอ้สิมาหอดจุดหมายแล้วครับสวัสดีครับเห็นบ่ครับพุ่นอยู่พุ่นนะครับ ผ่านป่าสนไปเลยฮอดแล้วครับมองจุดหมายครับ ฮอดสถานที่แล้ว บัดเทื่อนี่ก็สิเตรียมอุปกรณ์ไอ้ล่าชะโดด้วยครับพี่น้อง เหยื่อล่ามาแล้วครับ อกไก่ครับพี่น้องอกไก่ครับขันเอาอย่างอื่นบ้านบ่กินเดี๋ยวต้องเอาไก่มาเป็นอิสลามครับปลาน้องเนี่ย
โอ้ทำหวานเลย
พี่น้องลวกจิ้ม โอเคครับนี่เห็นบ่ตัวบักนี้ครับพี่น้อง เนื้อชะโดครับพี่น้องสองตัวเท่านี้นี่บักหลายครับพี่น้อง ประเทศเขาเอามาซอยครับ ซอยเตรียมลวกจิ้มครับ เนี่ยครับเตรียมไอ้ ใบมะกรูด หัวสิงไข่ครับนี่หัวสิงไข่จะซอยประมาณนี้นะหัวสิงไข่จะซอยใหญ่นะ ขันซอยใหญ่มันกินมันสิบ่ออกครับพี่น้อง ไอ้เชฟเพิ่นบอกมาเนี่ย ข่าครับข่ากับซอยประมาณนี้ขันข่าอ่อนแห้งดีเลยข้าวอ่อนมันสิหอมครับนี่เบิ่งข้าวครับพี่น้องบัดเทื่อเดี๋ยวเขาก็มาต้มน้ำถึงไว้นะครับใส่เกลือนะเกลือใส่เลยเนี่ย ต้มน้ำไว้นะครับ
ตามด้วยข่าตะไคร้ก่อนนะ
เชฟเพิ่นบอกว่าข่าตะไคร้ที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้ละผู้ใดมักผู้ใดมีเตาถ่านก็ใส่เตาถ่านนะครับผู้ใดมีเตาแก๊สก็ใส่เตาแก๊ส ต้มไว้นะครับเนี่ยต้มให้มันเดือดเลยให้มันเดือดปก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 เลยนะครับเขาได้เนื้อปลามาแล้วครับท่านนี่เฮ็ดจังไงครับ
เอาเกลือใส่
เอา
พอ
เกลือใส่เส้าครับ
ซาบะเนี่ย ซาว
เส้าน้ำปลา
คลุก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 เข้าให้มันเข้ากัน
อ๋อคลุกเข้าให้มันเข้ากัน
เพื่อให้มันดับกลิ่นคาวกลิ่นลื่นของเมือกปลา
อ๋อให้มันดับกินข้าวกินลื่นของเมือกปลา
แม
โอ้เขาล้างยังน้ำครับพี่
น้ำเดียว
เอาน้ำเดียวเลยป่ะครับ
น้ำเดียวแล้วก็เอาออก
อ๋อออกอ๋อเอาน้ำเปล่าใส่แล้วก็เอาเกลือใส่ โอ้ที่เด็ดเลยครับนี่ครับพี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหลหาตำหาตำใจมึงน้ำลายไหลเลย
ราดด้วยโซดา
อ๋อราดด้วยโซดาป่ะครับยี่ห้ออะไรกันเห็นไหมครับ
ยี่ห้อได้ก็ได้โซดาที่เขากินกับเรากับนี่ล่ะ
เป็นยังเขาต้องใส่โซดาครับ
เฮ็ดให้เนื้อมันนุ่มขึ้น แล้วก็ดับกลิ่นคาวอีกเป็นครั้งที่สอง
โอ้เป็นครั้งที่สองสองเทื่อ ดับกินข้าวสองเทื่อ
มีแช่ไว้ประมาณสัก5 นาที
5 นาทีเหรอครับ
พอน้ำเดือดแล้วก็ลวกได้เลย
แช่ไว้5 นาทีนะครับนี่ได้ปลาแล้วครับนี่พอยังครับเบิ่งหมอครับเดือดปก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 เลยเมื่อกี้เนี่ยเอามาลวกครับทีนี้ เมื่อกี้เขาต้มน้ำเกลือแล้วก็ เอาใบมะกรูดหัวซิงไข่นะครับหัวซิงไข่ผมก็เห็นมันก็ซอยมันไหนเขาลวกแล้วครับ อันนี้ลวกนะครับมันเป็นต้มนะครับ ผู้ใดจะเข้าใจผิดนะครับนี่ลวกจิ้มนี่ดีครับเนี่ย เบิ่งก่อนครับเนี่ยเบิ่งก่อนครับเป็นไงโอ้เนื้อมันสิโอ้ย
แมน จับเนื้อปลาได้แล้ว
มันสิเด้งๆสิเลยครับเนื้อเด้งๆสิเลย
อ่ะจับเบิ้งจับเบิ้ง
อ๋อเนื้อมันสิเด้งๆสิบ่ครับเนี่ย เออเนื้อมันเด้งครับพี่น้อง เนื้อมันเด้งครับอุ้ยเด้งครับเดี๋ยว
ไม่กินบ่ไม่กินบ่
โอ้
ไม่กินข้าว
เออผมกินเลยมึงไม่กินเลยพี่ นี่ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเนี่ยได้จานหนึ่งแล้วครับเนี่ยอ๋อนี่ได้จานหนึ่งแล้วครับพี่น้องจานหนึ่งแล้วครับเนี่ยชิมแล้วครับเนี่ยมาแล้วครับ
จิ้มไม่ยังวะ
ซิมปลาชะโดที่ลวกจิ้มมาเมื่อกี้นะครับที่ไทยครับเมื่อกี้ครับเห็นป่ะครับ
ครับจิ้มก็น้ำจิ้มครับ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเราใส่ปากครับอย่าใส่รองเท้านะครับใส่ปากครับ
ขอปากแก้มหน่อยครับ
พักตามพักตาม
ตามครับตาม
มีแต่นี้ครับสะเดาไม่มีนะครับ
มันเป็น เนื้อมันจะนุ่มนิ่ม แล้วก็
เนื้อแน่น
แน่น น้ำจิ้มเขาก็ซีฟู้ด ออกเปรี้ยว
ไปจานหนึ่งเลย
ออกเปรี้ยวออก
ข้างในมีเยอะค่ะ
ได้รสชาติ
โอเคครับ
หัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่า
confirm
confirm ครับแซ่บคักแซ่บแน่นอนวะ
กินไม่ได้